ดึงยกดึงยกอย่างเดียวเนี่ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอก ไปแล้วฟอเรนกูไปแล้ว ตายฟอเรนกูลามาแล้วดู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  ไหวแล้วแม่
ประเด็นกูเอาแล้วล้ำล้ำ นี่มึงดูมึงดูตัวโกงอ่ะเหี้ยมึงดู สวย เฉิดได้เฉิดไอสัตว์เฉิด อือหืออือหือ
โอเค ทันไว้ ขอออฟป่านะครับผม ออฟป่านะ เรียนอื่นไม่เป็น กาก <laughs> นะครับผม ให้ผมเล่นเรียนอะไรครับ ออฟก็ได้ครับ โอเค งั้นเราไปกันเลย
เอาได้ยินปะได้ยินปะ
เออเออ
เออไปไปโอเคโอเค ไอไอคนห้ามันไอไอคนห้ามันป่าใช่ไหมเช็ดโลกอ่ะ
ออฟ ไอ้สัตว์
แล้วใครลง
ไม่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 เขาจะเล่นออฟเล่นออฟเล่นออฟกูให้เขาเล่นออฟ
เพื่อนหมอนกูออฟเนี่ย
อ๋อ
เออ
เออ
เค เจอโซ่มรณะวะ
มันกลางอยู่นะ
ก็สวัสดีครับอยู่ผมหนุ่มนายชายโสด อายุ ยี่สิบเจ็ด เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ ฟอเรโน offlane นะครับผม สุ่มแชมป์โลกมาเนาะ มา เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเกมนี้จะออกเท้าสองคู่นะ เกมนี้เกมนี้แล้วน่าจะเจอกับมุลาดนะครับผม
ไอโยโยโยเพื่อนล็อกซี่เป็นไหม
มุลาดหรือเปล่า
มีล็อกซี่ดิ
อ๋อ
เขาชอบเอามุลาดมาตบฟอเรนอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะออกเท้าสองคู่ให้ดูนะ ว่ามันเล่นได้หรือเปล่า เกมนี้เจอกับมูลาดนะเอามูลาดอยู่บน มูลาดโผล่บนแล้ว
กลัวอะไรแพ้สู่กลาง
แนะมัวแต่มอง map นะครับผม <laughs> เราจะงงดอกไม่ได้นะ เฮ้ย เพลงแม่งบิวจังเลยวะ เยอะ เยอะ เพลงแม่งหาตีนชิบหายเลย กูหิวตีน
ให้เล่นง่ายมีล็อกซี่สู่กลางเล่นง่ายกูบอกเลยดึงยกดึงยกอย่างเดียวเนี่ย
นะครับผม สวัสดีสนิทเพื่อน แจกตีนให้พี่หน่อยเพลงมันบิว
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอก
เพลงมันบิวเพื่อน
ไปแล้วฟอเรนกูไปแล้ว ตาย
แอสเหรอ อีกตัวไปเราอ่ะดอกไม้ไม่มา
โอ้โหเพื่อนที่มีดอก
เยอะ เพลงแม่งหาตีนให้พี่จะชัดเลยนะครับผม
ไอ้หน้าหี
โอ้โห สวย โซ่มานะ พึ่งพาได้จังเลย เพื่อนเลิฟ <laughs> ดึงโดนเท่ากับตายนะครับผม ปัญหาคือดึงไม่โดนด้วยไง มันเลยไม่ตายอยู่เนี่ย นะ เออ ใครจะเป็นสไปเดอร์แมนวะ อย่านะ อย่านะทาจิ เพลงยิ่งบิ้วอยู่ เดี๋ยวลำหน้าหายเลย นะครับผม เยอะ เอ้ย เยอะ อยาก <laughs> เฮียอยากเป็นสไปเดอร์แมน ใครวะ นะครับผม
อืม ยกยกเฮ้ย ฟิกยัง
ใส่เพื่อน
เฮ้ย
ไม่รู้
เอามาดิเอามาดิแค่ตัวเดียวเองกลัวอะไรสัตว์นี้น่ะ
โอ้โหถ้ามันยกโดนไอ้สัตว์
กลัวอะไร ฮีโร่แรงแพทไอสัตว์ มึงโดน
กูนึกว่ามันจะเอามึงไงกูเลย
โดน ได้
บอกไว้ก่อน
นี่ เพื่อนเก็บงานแล้ว
หืมเพื่อนเก็บงาน กูเก็บงานเลยเนี่ย <laughs> เมื่อกี้กูเปิดนะเมื่อกี้เนี่ย กูเปิดสาธิตก่อนเลยนะกูไม่ได้เก็บงานนะ
เอาไอ้โจ๊กเกอร์ยิงไม่บอกกูวะ อืมมึงเอ้ย
แก๊กเห็นนะเมื่อกี้ดึงไม่โดนมึงต้องดูให้โดนล่าอย่างเงี้ย
นี่มันหน้าตายใช่ไหมเลย แต่ระวังนะเฮ้ยดูดสวย
สวยเพื่อน ไป
ดึงต่อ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 
เอาเดี๋ยวดิ
มีดึงไม่มีดึง
โซ่มอนะไอ้น้องดึงสวย โดน อืม เอาเอาแล้วไปไหนกันหมดเนี่ยเออสวย
ตายกูตายกูตาย สู้ตาย เฮียเฮียอะไรเนี่ยทีมเฮียอะไรเนี่ยกูงงแม่งกับทีมมันแล้วเนี่ย
เออใช่ไหม
มังกรเนี่ยวะ นี่แล้วฟอร์แรนกูรองเท้าสองคู่ด้วย
ทำไมอ่ะ
จริงจังวะเนี่ย
จริงจังดิ
มีดึงมีดึง
เอาโดน โดน เพลงมันบิ้วตีนว่ะมันต้องไปว่ะมันหิวจริง
สวัสดีครับ
มันหิวอ่ะเพลงมันบิ้วตีนเพื่อน สาธิตช่วยสอนพี่หน่อย ให้พี่เลิกห้าวหน่อยเพื่อน
ฟอร์แรนกูลามาแล้วดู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 
โดน ต่อไหมเราอ่ะหยุดความร้อนแรงเป็นของพี่ที อ่าไอเฮียมีคนหยุดความร้อนแรงกูได้แล้วชิบหายอะไรอย่างเงี้ยกูอยู่ต่อกูตายแน่นะครับผม <laughs> ถ้าจีถ้าหิวยับตายนะมึงมีอันเตียบอกไว้ก่อนนะ อ่าเรียบร้อยมึงแหลมมาอีกนิดนึงขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงไป
จับยังอ่ะ
<laughs> อัน
อันนี้ของนี้ของนี้มองมากันนะ
มาโถ
โอ้โหยี่ตูกูตายเลยสัตว์ เฮียเฮียจริงไอ้ตู่เอ้ย
หมดไหมนะ
เยสจะเกิดกูตึงสัตว์เฮ้ยไอ้สู้ไอ้สู้
เอลสูเก็บหมดไหมนะ
เฮียนี่ห้าวเนาะไอ้เฮียเนี่ยอยากตายเหรอฮะ เฮ้ยตายนะมึงเอ้ย
เรียบร้อย
เฮียกูจะหลุดไว้ไอ้สู้ไอ้สัตว์
เอลสูมันเหมาคนเดียวเลย เอาโดนนะโดนนะโดนนะตีป้อมโดนโดนนะป้อมแตกโดนนะ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
โอ้ มันดิจิตอลว่ะน้อง <laughs> ไอไอปลาไอปลาดอกอ่ะมันก็สไลด์หลบอ่ะพออันตีปั๊บมันก็อันตีสวน โทษ ฝากด้วย
ตีได้ตีได้
ฝากล่างด้วยครับนานาวัด เคลียร์เว็บทันไหมเนี่ย
สวยสวย
เสียเสียดายเว็บอ่ะ อ่าร้อยกว่าบาทฉันตายต่อหน้าต่อตา
เฮียมังกรเฉยเลยเฮีย
มาไม่ทัน
เฮ้ย เต็มเลยปะ
หายเลยกูหาย กูหายเลย
ตีตอนขึ้นบนนั้นมันขึ้น
งงแล้วไอ้ทีมตรงข้ามไม่งงแล้วเจอฟอเรน
ป้อมก่อนดิ
รองเท้าสองคู่พี่เข้าไปบอกเลยว่างงอ่ะเหวออ่ะ
มันขึ้นบนนะ คนในเรากลางหน่อยดิ
กลางเอาเพื่อนเดี๋ยวเก็บเก็บแท็บก่อน
ได้บนนะเอาได้
บนได้บนได้ได้
มึงแดดไปแดดมามึงไม่เก็บแท็บเนี่ย
จับยังมาจับยังมาจับยัง
มันว่องเพื่อนมึงง่ายดิ
อืมไอ้สูเอาเรื่องนะไอ้เหี้ยรู้มากด้วย
นี่ไง
ยังไงอะซานิดเพื่อนยังไงอะ หืมหืม โดนนะ
เอามาล้างมันล้างมันล้าง
อยู่ที่กู
มึงจะมาลังอะไรกูไว้วะกูจะกลับแล้วนะหืมหืมทาจิ
มาหน่อยมาหน่อยมาบนหน่อย
มาเด้เพื่อนนะมาเด้กูไปละ เออ ช่วยได้แค่นี้แหละ
โอ้ย
<laughs> กะกะจะมาลาดนะครับผม เออ
ไอ้บอลมาตีกันที่บอลบอล
我那那สีแดงของ那个人立伟เมื่อวานอ่ะ อ่าสองของ
เร็ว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  รอยกรอยก อ่ะ
กำลังไปกำลังไป กำลังไปกำลังไป
โอ้จ้าไปใจ
ไม่ไม่ตายคือปาไม่ปาด
ตายตายตายอย่างเงี้ยตายจับเราอย่างเงี้ยตาย
เอลสูแม่งแบกจัดเลยสัตว์เอ้ย
โดน ไป
ไม่แบกไอ้เหี้ยเฉย
ไว้
สองร้อยบาท
มันไว้เล่นดีอ่ะ ดีสุดในทีมมันอะ
นอนข้างคือไป นะครับผม นี่ไงแท็บเอลสูไม่มีใครเก็บจริงวะ เดี๋ยวแค่นี้มึงโดนล้วงนะเอ้ยแก๊กกำลังไป
รอเล่นเกมไอ้สัตว์ไม่ได้เล่นแน่
อืม บนจะพึ่งนะผมอยู่กับแก๊กอยู่เนี่ยแก๊กไม่น่ามาหรอกจริงแก๊กน่าจะไปหาเพื่อนอ่ะ
ๆโอ้โหเงินเยอะชิบหายเลยควาดกูเลยนะสนิทควาดกูแล้ว
โอ้คำไม่นี้ไว้ก่อนวะ คำไม่นี้ไว้ก่อน มันถ้ามันไปในยุ่งอ่ะโดนอารมเนี่ย ต่อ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 มันจับมันไม่จับก็ตอนไว้ ตอนไว้ เออ อันติไม่เข้านะครับผมมูลาด <laughs> เดี๋ยวเพิ่งบอกนะทำร่างแป๊บนึง เอ้าสวย อืม โอเคได้อยู่ อลัมอลัม <laughs> กลัวเหมือนกันนะอลัมเนี่ย กลัวกลัวมันจับผมแล้วเพื่อนลุมสกรรมนี่แหละ
เอาดิเอาดิ มึงช้าเกิน
มึงไม่มีแล้วมึงไม่เอาอ่ะ
เราไม่ได้กดทีมห้าไง แบบ
เออว่ะ
ยังไงอะไม่ได้กดตี้ตัวเองนะครับผม
โอ้ยเหี้ยโดนฟาด
เฮ้ยลืมลืมไอ้เชี่ยกูไปเฉาะใครวะ
หมดเจ๊ง
เอ้ยเอาแตกหมดเลยครับ
เจ๊ง พี่เองน้อง ดู การลำ
เออกลัวแล้วล้ำ
ดิจิตอล
ล้ำ เฮ้ยมึงดูมึงดูตัวโกงอ่ะเหี้ยมึงดู
โกงอ่ะน้อง
สวย
มันไม่โกงหรอกมันอยู่ในมือพี่เฉยๆน้องมันเลยโกงเนี่ย
เท
มันอยู่ในมือคนช่ำไง
อือหืออือหือ
ดูดูดูการลำอุ้ย
หมดจริงไอ้สัตว์
ไง โหดจริงขอโทษ
เอ้าเหี้ย
พอเรียนสุดจริง
เนี่ยเนี่ยตึงของมึงคือกูยังไม่โดนเลย
ขอโทษพี่ชินแล้วไอ้น้องไอ้คำเนี้ย
กูหมายถึงตึงสุดในทีมมันอะไอ้เหี้ย
พูดจะหาว่าคุยขอโทษ
ฟอเรนฟอเรนมาเฉยฉายเพื่อน
ไม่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 ไปโชว์เลยพี่จะเอาบนน้อง
ได้หมดได้หมดสวย
พี่จะเอาดาว <laughs> นะครับผม
สวย
อ้าวมูหลาดเพื่อนเลิฟ
ไปตัวหนึ่งสวย
ในป้อมพี่ไม่สู้น้อง มึงวิบวับเก่งอะ
แล้วกูไม่มีบูด้วยไอ้สัตว์
แล้วกูเอาให้ด้วยมูลาดอะ เมื่อกี้มันฆ่ากูไอ้เหี้ย
เย็ดเข้แกกูดึงเข้าไปแทงป้อมเลยวะ เอาเรื่องมาแกกูเนี่ยอย่าเพิ่งจบไปน้องขอขอ
เออหือว่าวหมดเลยไอ้เหี้ย
ขอขอขอสักตัวสักตัว จะปิดคลิปเนี่ยทาจิก็ได้เนี่ย
เอาไหนคิวกู ไหนคิวกู
อืมปะโทรีบจบไปไหนวะ
ไหนคิวกู
ก็
คืออะไรอ่ะ
ส่วนใครนู้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่นะเจอคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
เหมือนเดิม
รักทุกคนนะครับผม
ยังไม่ปิดอีกกันแล้วนะ นี่สุดจังวะ
ฮ่าฮ่าต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบสุดมัน